พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าผลบุญดีบ่มีไผมาปั่นแจกมันบ่แยกออกได้คือจังไม้ดอกผ้ากลาง อุปมาคือจังกินข้าวผู้ใดกินไผก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเพิ่นพุ่นผู้บ่กิน พี่น้องเอ้ยตอนนี้ศรีสะเกษบ่เป็นธรรมดา
เป็นจังไดพ่อใหญ่
ได้เกิดเศรษฐินีคนใหม่
สร้างว่าแท้
บ่เป็นธรรมดา
เป็นจังได
หลังจากที่ผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2566 ประกาศออกมาพี่น้อง รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออก 14 เท่านั้นล่ะ
อืม
เจ๊มนฤดีเท่าอุดมพี่น้อง เศรษฐีไม่ป้ายแดง
ค่ะ
ของเมืองศรีสะเกษไทยบ้านหนองคูเฮ่ตึมหลายๆคนบ่ฮู้จักบ่แม่หน่อยพี่น้องแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ป้ายทะเบียนรถ ตอนนี้ป้ายบ่ทันได้ได้เด้
อืม
หลายๆคนสงสัยเอ้าพ่อใหญ่ข่อยได้ยินแต่ว่าถือเลขป้ายทะเบียนรถข่อยคือบ่ถือ
ไปเบิ่งในคลิปคือเป็นรถตู้ป้ายแดงคือเก่าอยู่
แม่นพี่น้องจำกันได้เฉพาะ 0584 เลขทะเบียนเก่าของแม่หน่อย ป้ายแดงพี่น้อง แล้วตอนนี้รถตู้คันนี้มันได้ป้ายขาวแล้วแต่ว่าแม่หน่อยบ่ทันได้ไปรับเด้
อืม ค่ะ
ทางศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษเพิ่นได้ส่งมาให้พี่น้องนข6314ว่ากันว่า เจ้าของรถเนาะเพิ่นก็ใส่ตัว
อืม
ตึ้งรถพี่น้อง
เต็มเต็ม
ลอตเตอรี่จะเป็นจักใบงานนี้ว่ากันว่าร้านแตกซะไป อันนี้ก็บ่ทันได้ฮู้แต่ว่าหลายๆคน ถามแม่หน่อยว่าได้พ่อล้านบ่แม่หน่อยก็บ่ได้ตอบปฏิเสธ
อืม
แล้วก็บ่ได้ว่าถือแต่ว่าเราก็บ่ปฏิเสธนะแล้วมีอาการแบบว่าสิว่าจังไดล่ะ ดีใจแฮงคือว่าตั้งแต่14แล้ว14นี่ก็คือ มีการเปิดเผยจากข้อมูลวงในว่าถือหลายแฮง
ถือได้ว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันที่16พฤศจิกายนเป็นวันของแม่หน่อยอีหลีพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวแล้วก็มีที่ว่าอีหยังล่ะบ่ได้เข้าในระบบอีกแม่นบ่ล่ะแล้วก็ฟังทางต่างประเทศอีกแม่นบ่
แม่น แม่น
ถือว่าเป็นวันของแม่หน่อยพี่น้องแล้วก็มีอีหยังก็ยอดกฐิน
ยอดกฐิน
ยอดกฐิน
ยอดกฐินพี่น้องอาจสิลืมไปบางท่านอาจสิลืม
ค่ะ
อุ๋งอิงเป็นประธานกฐินอยู่ที่วัดหนองคูพี่น้องวัดบ้านหนองคูนี่แหละซึ่งน้องแล้วก็พร้อมกับแม่น้อยพ่อเอกแล้วก็ FC แฟนคลับพ่อแม่แม่ร่วมกันเฮ็ดต้นกฐินไปทอดณวัดหนองคูบ้านหนองคูหนองจานพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
ยอดมื้อนั้นพี่น้อง ได้รู้สึกว่าสิ 500,000 บ่ 500,000 กว่า แต่ว่าไปลงท้ายนั่น 099 สามตัวท้ายนั่น 099 แล้วมื้อนี้รางวัลที่ 1 ออก 990 พี่น้อง
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ คันสิซื้อกลับมันก็กลับบ่ยาก บัดทีนี้ 990 099 909 จังซี่แหม มันได้แค่นี้ แล้วหลายๆ คนบอกว่าแม่หน่อยได้พอล้านบ่ นี่ล่ะหม่องคัก ว่ากันว่าบ่เคยเห็นแม่หน่อยดีใจปานนี้พี่น้อง
ค่ะ
ถึงแล้วถึงกับว่าขอยาแน่ ขอยาดมแน่
ดีใจจนสั่น
ขอยาดมตั้งแต่เลขข้างล่างออก 14 แล้วพี่น้อง
ค่ะ
ยังบ่พอมาออก 990 อีก ว่ากันว่า โอ้โห ดีใจ
แล้วก็ยังมีเลขท้ายสามตัวอีกนำเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นวันของแม่หน่อยมื้อนี้
มื้อวานนี้
ออกมาตัวใดก็บ่พลาด
มื้อวานนี้ได้ยินแว่วๆ ว่าได้ 200,000 มื้อวาน ได้โชคจากทางต่างประเทศ 200,000 กว่าบาท
ค่ะ
14 นี่ล่ะพี่น้อง แล้วป้ายทะเบียนรถคันนี้ ที่จริงแล้วแม่หน่อยสิไปเอามื้ออื่น นัดรับวันที่ 17 พฤศจิกายนแต่ว่าได้ทางศูนย์โตโยต้าเพิ่นส่งมาก่อน
ค่ะ
ส่งเอามาให้ทางโทรศัพท์เบิ่งก่อนว่าตัวนี้ละแม่น ก็น่าสิเป็นแม่หน่อยขอไว้นั่นล่ะ แล้วพ่อเอกก็มีการลงไว้ในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพยาพานก็ได้มีโอกาสมาบอกพี่บอกน้องช่วงเที่ยงกว่าๆ ซะไป นั่นล่ะ หลายๆ คนก็ถืกกระโชกกระหมานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่แปลกใจเด้ ลาวเป็นหยังจังถืกหลาย
เป็นหยัง
เพิ่นเฮ็ดบุญหลาย
เฮ็ดบุญหลาย เฮ็ดบุญหลาย แม่น เนาะพี่น้องเนาะ
ชั่วชีวิตหนึ่งของคนสิมีโอกาสได้ยกช่อฟ้าบ่
ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง ปีนี้ถือว่าเป็นปีทอง มันฮอดวางฮอดคาว อย่าไปอิจฉากันเด้อ มันถึงเวลาแหม เวลาของแต่ละคนบ่คือกัน แม่นบ่ล่ะ งวดหน้าบ่สิว่าเศรษฐีใหม่ทางร้อยเอ็ดบ่สิว่าได้เนาะ เสี่ยผาน เสี่ยผานเด้
คลิปว่าหันลงไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ คลิปว่าหันลงไปข่อยเว้าผิดบ่พี่น้อง เห็นเอฟซีแฟนคลับ เห็นพี่น้องนี่ล่ะ คอมเมนต์เข้ามาหลาย เพิ่นว่า เพิ่นว่าอันข่อยเว้าว่า 50,000 บ่
สิแม่น
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ยอดกฐินเนาะพี่น้องเนาะ ยอดกฐินทั้ง ยอดกฐินก็คือ 560,099 พี่น้อง แล้วมันไปตรงกับ 099 มื้อนี้เนาะ
990
ขอโทษขออภัย สิแม่นข่อยอ่านว่า 50,000 นั่นล่ะพ่อใหญ่
แม่น กลับมาแล้วพี่น้อง บอกเป็นเสียงเดียวกัน เอฟซีแฟนคลับกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
เจ้าแม่อุ๋งอิ๋งพี่น้องเจ้าแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
แล้วมื้อนี้ลูกเต้าเป็นจังใดแน่กับพ่อเพิ่น
ค่ะ
ว่าง่ายๆ ว่า เคยฮู้จักเฉินหลงบ่
จังใด
ดาราฮ่องกงเฉินหลง
ฮู้จักอยู่ เป็นหยัง
วิ่งสู้ฟัดพี่น้องมื้อนี้
วิ่งสู้ฟัดแนวใด
แม่น บอสโจกับอุ๋งอิ๋งพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี้มีคิวการคิวงานแสดงอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากทำการแสดงเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เช้าเลย ลูกกับพ่อ
ค่ะ
ได้เดินทางนั่งเครื่องพี่น้องไปลงที่กรุงเทพมหานคร เพื่อไปอัดรายการ
ค่ะ หมอไอดอลพี่น้อง
แล้ว แม่นแล้ว ตอนเย็นๆ นี่ก็สินั่งเครื่องกลับมาลงขอนแก่น แล้วสินั่งรถจากขอนแก่นไปนครพนม เพราะว่ามื้อแลงนี่มีคิวการแสดงอยู่ที่จังหวัดนครพนมพี่น้อง นั่นล่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจลูกเต้า
เป็นจังไดพ่อใหญ่ หลังจากที่ว่าอันนี้แล้วเนาะ หลายๆ คนได้โชคได้ลาภแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ มีการโอนเงินเด้อพี่น้อง มีการโอนเงินเป็นเงินโอน เป็นมาลัยลูกสาว เพิ่นว่า โชคดีทะเบียนรถลูกเพิ่นว่า โอนเงินเข้าบัญชีให้แม่หน่อย
โอ้
เป็นมาลัยน้ำใจให้กับลูกสาว
หลับเละพี่น้อง
แต่ว่าเห็นบางคนคอมเมนต์เข้ามาในช่องเฮาเนาะ บางคนบอกว่าได้ 500,000 ก็มีพ่อใหญ่
ก็บ่แน่พี่น้อง เอาได้เท่าใดก็ดีเบิดละพี่น้อง เงินเทวดาเนาะ ก็ดีใจนำแม่หน่อยนำ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่ารถตู้เนาะ ชื่อว่าจังใดก็คำคูณบ่ คือแม่นหยังก็ ตอนนั้นเพิ่นว่ารถเพิ่น รถใหม่เพิ่นพี่น้อง บอกง่ายๆ ว่า พอตั้งแต่มาอยู่นำปึ๊บให้โชคเลย
ค่ะ
แล้วดีบ่ดีอาจสิเบิดงวด แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ เอ้า ดีใจนำพี่น้องเอฟซีแฟนคลับทุกๆ ท่านที่ถืกหวยรวยเบอร์กันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพ่อใหญ่ผานบ่ต้องทักเข้ามาถามข่อย ข่อยบ่ซื้อ <laughs> ข่อยเสียสละกันเลย ข่อยเสียสละครั้งแน่นอนมื้อนี้ ที่จริงแล้วบ่พลาดเลยเด้
ค่ะ
แต่ว่าย่านเอฟซีแฟนคลับบ่ถืก เพราะว่ามีงวดนี้มีเอฟซีแฟนคลับบางท่านว่าทักเข้ามา พ่อใหญ่เจ้าอย่าซื้อเด้อ เพิ่นน่ะ เออ ข่อยซื้อนำเจ้าบ่ได้ ข่อยบ่ถืกเที่ยว ก็เลยบ่ซื้อ
ย้านไปขัดเพิ่นนั่น
แม่น ย้านไปขัดลาภเพิ่น
อ่ะ จังซั่นล่ะพี่น้อง สุดท้าย ท้ายสุดเนาะ ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีคือเก่านั่นล่ะ สำหรับเอฟซีแฟนคลับผู้ที่ถืกเนาะพ่อใหญ่เนาะ ผู้บ่ถืกก็บ่เป็นหยัง
แล้วก็แม่หน่อยนำพี่น้อง
ค่ะ
แล้วฝากไปถึงแม่หน่อยเด้อ แม่หน่อยเด้อ อันดีใจก็หาว่าอยู่ แต่ว่าเฮาต้องดูแลเจ้าของนำเด้ เพราะว่าแม่หน่อยมีโรคประจำตัว <laughs> บ่ความดันสิขึ้นนั่นนะ เออ เอาดีใจ ดีใจ เอาสำหรับคลิปนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ติดตามช่อง Mungkorn Esarn หมู่เจ้าสิบ่พลาด ได้เทิงสาระนิดหน่อย แล้วก็ได้โชคได้ลาภพร้อม หลายๆ ท่านบอกว่าเบิ่งมาจากช่อง Mungkorn Esarn ก็เลยโชคกับหมานก็ดีใจนำพี่น้อง เอ้า
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้จากลาลาจากไป แต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ